เราก็จะเรียงกุ้งก่อนนะคะ ให้มันเข้ามาเกลือ ไม่ใส่นะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมครูปรีชาเอ้ยไม่ใช่ครับ วันนี้ช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับได้เปิดปุ่มจอยหรือ ปุ่มสมัครซึ่งเป็นบริการใหม่ของ YouTube เพื่อรับสมัครเป็นสมาชิกของช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับ กดปุ่มสมัครด้านล่าง สคริปต์ได้เลยนะครับ
มาดูกันครับ
โอ้ตัวใหญ่
กุ้งนี่ทำอะไรคะเนี่ย
กุ้งขาวเอาไว้ผัดค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะผัดเมนูผัดอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ คุณครูตั๊กผัดอะไรนะคะ
ผักรวม
อ่าผัดผัก
ผักน้ำพริกเผา
อ๋อผัดผักน้ำผัดผักน้ำพริกเผา
โอเค เดี๋ยวไปตามดูครูตั๊กนะครับ วันนี้ลงมือทำกุ้งก่อน
ยังมีน้ำปลาอยู่เลยแม่ครู
อะไรเหรอ
ครูตั๊กจะผัด ผักรวมมิตรใส่กุ้งนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็มีผักนะคะถั่วลันเตา แล้วก็ ต้น อะไรนะเนี่ย ดอกไม้ฝรั่ง
หน่อไม้
นะคะ ดอกไม้ฝรั่งแล้วก็แครอทนะคะก่อนอื่นครูตั๊กก็จะลวกก่อนนะคะ ก่อนที่จะนั้นครูตั๊กจะใส่เกลือก่อนค่ะ ใส่เกลือ โอเค ใส่เกลือนะคะ เกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะลวกผักก่อน ลวกผักก่อน ก่อนที่จะผัด ค่ะ ลวกให้มันสลดก่อนค่ะ ให้พอดีสุกนะคะ ลวกแล้วค่อยเอาไปผัดนะคะมันจะได้สดนะคะใส่เกลือลงไป นิดหนึ่ง พอผักสุกเรียบร้อยแล้วคุณตั๊กก็จะเอาขึ้นนะคะ เราไปนอกน้ำเย็นนะคะ ผักสุกแล้ว ก็จะไปนอกน้ำเย็นเพื่อที่จะให้ผักกรอบและสดตลอดเวลานะคะ น้ำแช่เย็น
อันนี้น้ำอะไร
น้ำนาวของเราค่ะ
ใช้ไหม
ใช้ แช่ น้ำเย็นไว้ค่ะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ5 นาทีนะคะ เรียบร้อย ผักของเราก็จะสด เดี๋ยวจะได้ โอเค สูตรนะคะคุณตั๊กก็จะใส่น้ำปรุงรสซอส ฝาเขียวก่อน ค่ะ2 ช้อนโต๊ะนะคะ2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ครึ่งช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย น้ำมันหอยนะคะ1 ช้อน2 ช้อนพอค่ะ มันจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็ผสมเข้าไปด้วยกันเลยค่ะ ก็จะอร่อย แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ
ลงมือ ใช้ตะหลิว ใช้ตะหลิวแบบ
ใส่น้ำมันนะคะ
เปิดพัดลมดูอากาศหน่อยนะฮะเสียงอาจจะดังหน่อย เครื่องดูดอากาศ คุณตั๊กพูดดังหน่อยแล้วกัน ผัดกับอะไรคุณกุ้งเหรอ นี่กุ้งอยู่นี่ฮะใส่หมดไหมเนี่ย
ไม่ใส่หมด
ใส่ไม่หมด
ผัดกันสองอย่าง
อ๋อสองเมนู
ผสม เราก็จะเรียมกุ้งก่อนนะคะใส่แล้วก็กระเทียม กุ้งก่อนนะคะ ตัวใหญ่เลย
ครับพูดดังๆหน่อยนะแข่งกับเสียงพัดลมดูดอากาศหน่อย
เอากุ้งสุกแค่ 80% นะคะ หอมมากเลยค่ะไข่กุ้งมันกุ้ง เอากุ้งสุกแค่ 80% พอ แล้วก็จะตักกุ้งขึ้นนะคะ ไว้ก่อน มันกุ้งก็จะออกมา พักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำมันอีกนิดนึง เติมน้ำมันอีกนิดเดียวพอ พอแล้วค่ะ เราจะเปิดไฟ ค่ะ ใส่กระเทียมนะคะ หอมเลยค่ะเจียวกระเทียมให้หอม ใส่กระเทียมให้หอมนะคะ หอมมากเลยนะคะกระเทียมเจียว น้ำมันนิดเดียวนะคะ เพราะมันเป็นมันกุ้ง อย่างนี้แล้วค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมเหลืองนะคะ
เริ่มหอม
หอมแล้ว เจียวกระเทียมให้เหลืองเลยนะคะ หอมเหลืองเลยค่ะ ตอนเจียวกระเทียมใช้ไฟปานกลาง แล้วพอผัดนะคะเราก็จะเร่งไฟหน่อยค่ะเทียมเหลืองเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเร่งไฟเพื่อที่จะให้ไฟแรง เอาผักลงนะคะ ผักลง ผัดเลยนะคะ นะคะ ใส่กระเทียมเหลืองหอมแล้วเรียบร้อยนะคะ ผัดใช้ไฟแรงนะคะ เราก็จะปรุงรสค่ะ ดูนะคะ ปรุงรสนะคะน้ำซอสที่เราผสมไว้เนี่ยค่ะ น้ำซอส เราก็จะกะเอานะคะว่ามันน่าจะพอดี ไม่เสียเวลา พอคุณตั๊กคนน้ำซอสผัดใส่ลงเรียบร้อยแล้วคุณตั๊กก็จะเอา ตามด้วยกุ้งนะคะ ผัดได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มใส่ค่ะ นี่คุณตั๊กก็จะใส่กุ้งที่รวนไว้นะคะน้ำมันกุ้งด้วยค่ะ เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อย ตั๊กขอชิมหน่อยนะ สุดยอด ฝีมือ ผักสดมากค่ะ นะคะ โอเคค่ะ ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็ ตักปลา ผัดกุ้ง สดผักรวมนะคะ สูตรตั๊กค่ะ มาทะเลก็ต้องทานอาหารทะเลนะคะ กุ้งมีวันนี้มากุ้งเยอะแยะเลย
กุ้งมันสดมันก็หอมอร่อย
หอม ผัดผักรวมกุ้งสดนะคะของครูตั๊กสูตรครูตั๊กค่ะ คือผักจะกรอบและสดอยู่ตลอดเวลานะคะผักจะไม่ดำเพราะเรานอกด้วยลวกด้วยเกลือแล้วก็นอกด้วยน้ำเย็นแล้วก็เอามาผัดแล้วมันจะก็อร่อยนะคะค่ะสำหรับ คลิป การผัดผัก รวมแล้วก็กุ้งสดครูตั๊กฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครูตั๊กด้วยนะคะค่ะครูตั๊กจะทานเผื่อทุกท่านนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่อร่อยยังไงไม่มีใครตักเลยฮะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนให้ป้าหนอม
<laughs> ตอนนี้ตั้งวงฮะ
อ่ะ
ตั้งวง
ลองชิมค่ะ
จานใหญ่
ลองชิมให้เราหน่อยว่าอร่อยไหม
ตั้งวง ชิมบอกรสชาติหน่อย
อ่ะ
ครูตั๊กก็ไม่เห็นมีใครกินก็เรียกหยิบให้ชิม
ยัดเยียดให้เพื่อนนะเนี่ย
ยัดเยียดให้เพื่อนชิมฮะ
เป็นยังไงตัวเองต้อง
ดูว่าไม่มีใครตักมันเป็นเพราะอะไร นี่ครับ
ยังไง
อร่อยอร่อย
ผัดเห็นไหม
เมนูอะไรนะ
อันนี้ผัดกุ้งสดผักรวมค่ะสูตรครูตั๊กเองนะคะ
ผัดกุ้ง
มา
ผัดผักรวมกุ้งสดจากแม่ครูตั๊ก
อ่า ผัด
เป็นไงครับรสชาติ
เป็นไงรสชาติของเพื่อน
ใช้ได้ใช้ได้
เอาไปเททิ้งได้เทไหม
ใช้ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ห้ามเททิ้ง
ห้ามทิ้งห้ามทิ้งต้องกินให้หมด
เห็นไหม
นี่ครับ
เพื่อนไม่ได้เข้าข้างใช่ไหม
กุ้งให้พี่โดโด้หน่อยสิพี่โด
ไม่ได้เข้าข้างอร่อย พี่โดโด้อร่อยดิ
ชิมของแม่สิ
พี่โดชิมของแม่พี่โด
พี่โดแซ่บไหม
ชิมของแม่ดิ
เรามานั่งกันชายหาดนะฮะเพื่อนๆครับ
โอเคชิมของแม่ แม่ทัดอ่ะ
หมดยังก็
เอาส้มตำ
เราวนฮะเราวน
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดใช่ไหม
เรากินแบบวน
หมดยังส้มตำอ่ะ เหลือได้อีกอยู่ใช่ไหม กินเด็กนั่งลงเด็กตรงนั้นแหละพ่อ
หมุนนะหมุนไปเรื่อยๆนี่ครับ
แม่ปู
เป็นอันว่าใช้ได้นะครับไม่ต้องเททิ้งนะครับ บรรยากาศมืดค่ำแล้วครับ
เขาทำ ไม่หยุดมือนะแต่เขาประเภทนั่งทำ
สำห รับคลิป
ชิมมาแล้ว
กุ้งผัดผักรวม คงเท่านี้นะครับ เป็นอันว่าผ่านครับ ถึงแม้จะมีการยัดเยียดให้ชิมกันบ้างนะครับนี่ ครับ
แม่ยัดเยียดนะ
ไม่ยัดเยียดนะเต็มใจกินนะ
เต็มใจ ส้มตำอร่อยมาก
<laughs> นี่ครับบรรยากาศสังสรรค์ฟังเสียงคลื่นครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
ครับเพื่อนๆครับ
เอาไหม
สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมครูปรีชาเอ้ยไม่ใช่ครับ วันนี้ช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับได้เปิดปุ่มจอยหรือ ปุ่มสมัครซึ่งเป็นบริการใหม่ของ YouTube เพื่อรับสมัครเป็นสมาชิกของช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับ กดปุ่มสมัครด้านล่าง สคริปต์ได้เลยนะครับ